กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องไปเอื้อยอ้ายน้องนงลงป่าวาสุภูสุคนคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้หนุ่มอีสานหากินหมานก็สิได้ทำบุญนำเพิ่นนะครับบาดนี้ <laughs> หลังจากที่ได้ไปหาล่าหนู หลายหลายทำบุญนำเพิ่นนำเนี่ยเนาะครับเนาะพี่น้อง หลวงลุงเพิ่นมาสันเขาอยู่บ้านนำครับพร้อมกับญาติพี่น้องสุผู้สุคนมากหน้าหลายตาครับผม อืม เพิ่นไป
หลายตากับมาใต้เอาหน้าผู้เขาก็แม่เสียงอ่ะ
จำพรรษาไปบวชอยู่ทางบ้านเอื้อนบุญละครับเพิ่นออกพรรษาเพิ่นก็ได้คงแต่ได้มีเวลาเวลามา หามาเยี่ยมมายามครับผมก็เลยถือโอกาสนี้ทำบุญนำเพิ่นเลยครับ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศก็ได้ นะครับ บรรยากาศญาติพี่น้องมากหน้าหลายตา
หลายก็อยู่ยากเนาะ
รวมหน้ากันมาทำบุญทำลงลงเป็นญาติพี่น้องกันเบิดแล้วครับอยู่นี่ก็ได้
คนหลายก็อยู่ยาก
<laughs> คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะครับเนาะไทยเอาหน้าตาเขาเจ้าก็ได้
เป็นหยังจ้า
เว้าได้ว่าแล้วล่ะ <laughs>
สาธุบุญ ฝรั่งก็มาทำบุญน้ำได้จ้า
ครับ <laughs> โอ้ยฝรั่งมีต่างชาติพร้อมครับพี่น้องโอ้ ต่างชาตินี่แต่ว่ายังเว้าอีสานเลยครับ <laughs> ครับ โอ้เป็นบุญเป็นกุศลครับอยู่ครับพี่น้อง ร่วมทำบุญนำ หลวงหลวงเพิ่นครับเพิ่นมาปวดหอดเฮือนเลยครับพี่น้อง เพิ่นมาปวดหอดเฮือนหอดศาลเลยครับผม
ได้นั่นเอาแบบติ๊กต็อกออก
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่วีดรถน่ะ มันบ่วีดเว้ย เอา กูละเมื่อยรถ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวก็ตักติ๊กต็อก มาตามมา เฮ้ยบ่ยอมเปลี่ยนใจบ่บาน
นี่ครับบรรยากาศทงนะ ให้หลวงหลวงเพิ่นสันเพลครับพี่น้อง เพิ่นสันเพลแล้วเพิ่นก็สิได้กลับวัดอีกอยู่ใกล้กันอยู่ครับกับนี่เพิ่นแวะมาเยี่ยมมายามมาเล่นปีใหม่นำครับปีใหม่เพิ่นบ่ได้มาว่าซั่นเพิ่นติดงานเพิ่นหลายครับผม เอาของบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งจักเล็กจักน้อยเนาะครับเนาะจักคราว <laughs> จักวางจักคราวไปซั่นล่ะครับ อืม ก็มาพบปะกับพี่กับน้องครับผม
ตามมาใส่
ก็ให้หลวงหลวงเพิ่นสันครับพี่น้องผมก็สิขอจบไปซ้ำนี้ก่อนครับผม
เงินกองหันไปเอา
<laughs> หลังจากที่ผมประเคนอาหารนี่ยังให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยผมก็บ่ได้ถ่ายเนาะครับเนาะพี่น้อง
มือหนึ่งตาแหวนคนขี่รถมาส่งเขาหันเรียบร้อยอยู่หมอง
อืม ขาขาประเคนอาหารให้เพิ่นอยู่ครับผม
ตลาดมาแพงร้อยมาบ่แพงหรอกเอารถแม่แหวน
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมพี่น้องเอา
หลายหลาย
ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนำกันครับผม
มาเอาจากกันมันทั่ว
ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม